ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะ เสียงพระลั่นระฆังเตรียมออกมาบิณฑบาต สิไปไสบัดนี้
สิไปกินข้าวตั่ว
ใส่บาตรแล้วก็สิกินข้าวแล้วก็แต่งตัวไปโรงเรียนแม่นบ่
เออ
อันนี้เป็นชุดนักเรียนเด้อค่ะชุดนักเรียนสิไปโรงเรียนคนแก่แม่นบ่แม่
ค่ะ
โอ้ไปโรงเรียนคนแก่เอาบัดนี้ กินข้าวแล้วก็สิแต่งตัวแม่นบ่
จ้า
จ้าม่วนบ่ไปโรงเรียน
ม่วนหัวแตกจนมัน
เด้ได้ร้องเพลงนำติไปโรงเรียน
กูก็จำหัวเกิดบ่ได้ ร้องเพลงสวัสดีเธอจ้าเรามาพบกัน เธอกับฉันสวัสดี ชิงฉับ ชิงฉับ บางร้องบางรับตีขับตีสิ่ง บางนั่งบางนิ่งตีชิงฉับ เออรู้ก็บอกไม่รู้ก็บอก ขมิ้นเราบอกหวานนอกขมใน จบแล้วค่ะ
โอ้หมู่บ้านได้จักเพลงหมู่บ้าน
ผมก็ได้เพลงเดียว
<laughs> เอาให้ไปจักมื้อบัดนี้ไปโรงเรียน
ไป6 มื้อ
6 มื้อ
เออ
หยุดเสาร์อาทิตย์บ่
หยุดเสาร์อาทิตย์เราก็หยุดวันพระ
อ๋อ
ก็สิเป็น5 มื้อคือได้บุ
จ้าจ้าจ้า
เพราะว่า ผู้เฒ่าเพิ่นไปจำศีล
จ้าจ้า
เออ คุณครู พวกหนูขอลากลับบ้านรุ่งขึ้นเช้าจะมาเขียนมาอ่านขอลากลับบ้านด้วยสวัสด
ว่า โอ้พวกหนูว่าติ
ี เออ
<laughs>
เป็นเด็กหญิงเบอร์ได้อายุ18 ปีแหม่
โอ้ ดีดีดีบัดนี้มีนักเรียนจักคน
มัธยม เออสิบ่น60อยู่ติ
ติ60คน
เบิ่งมันมีจักหมู่ละ11หมู่หมู่ละ6คน7คนแหม
โอ้โอ้หลายหลายหลาย
เออ
<laughs> เป็นเด็กหญิงเบิด
เป็นเด็กหญิงเด็กชายเด็กหญิงสำ
<laughs>
ไปท้ายออกเขามาถือไม่ถึงเขามา โอ้ยเด็กหญิงนี่มาที่ใสนี่พนมาแต่ห้องน้ำเด็กหญิงหยังล่ะเด็กหญิงสำเนียงสี
นั่นล่ะดีแล้วได้ไปพบปะหมู่พวก
ไปจับสลากก็ไปได้เป็ดบัดนี้ไปบอกหมู่ว่าเขาบ่ให้ว่าเป็ดเนาะ
เขาให้จับฉลากแล้วแสดงท่าทาง
ผู้ใด ผู้ใดสร้างก็ให้แสดงว่าสร้างมันย่างจังได
เออ
ผู้แสดงได้งัวก็ว่างัวมันย่างจังไดแหม
<laughs>
แสดงเป็ดจังได แสดงเป็ดว่าสิ บัดนี้ทั้งปากเฮ็ดจังซี่แหละปากแค่นั้น คนหลายๆบ่มีผู้เบิ่งออกแค่คนมีผู้เดียวเบิ่งออกว่าเป็ด
นักเรียนพร้อมแล้ว เตรียมตัวสิไปโรงเรียน แต่งตัวแล้วใส่เสื้อนักเรียนแล้ว ขับรถไปเองแม่นบ่มื้อนี้ บ่ต้องไปส่งรถมอเตอร์ไซค์คันนี้ ลูกชายซื้อให้เด้อค่ะ ลูกชายเพิ่นซื้อให้อยู่กรุงเทพตั้งจักปีแล้วแม่
พ.ศ. 59
59โอ้หลายปี59 60 61 62 63 64 5 ปีแล้ว
สิงหา
สมัยแต่กี้35,000ตอนนี้บ่รู้ว่าราคาเท่าใดหาหยังล่ะนั่น
หาเงิน
พร้อมแล้วกระเป๋าก็พร้อมแล้วแม่นบ่ เงินก็ได้แล้ว เตรียมตัว ขี่รถคู่ใจ ไปแล้ว มาถึงอบต.แล้ว เริ่มมีนักเรียนทยอยมาบ้างแล้วนะคะ ถึงแล้วบัดนี้ จอดได้บ่ล่ะลงได้บ่แม่ <laughs> วันนี้นะคะก็ มาที่องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งทองนะคะ มาดูเขาจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุนะคะ หรือเอิ้นภาษาชาวบ้านคือโรงเรียนผู้เฒ่าค่ะโรงเรียนคนแก่ สิเป็นจั่งใดเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยค่ะ ตรงนี้เป็นบรรยากาศที่โรงเรียน เป็นจั่งใดตาดีบ่ <laughs> เดี๋ยวจะได้เคารพธงชาติแม่นบ่ป้าดหมู่หลายตัวนี้หมู่หลายตัวนี้ โอ้50-60 คน ตอนนี้ลงชื่อ ตอนนี้นักเรียนกำลังลงชื่อเข้าเรียนค่ะ ก็คือเป็นการเอาผู้สูงอายุมาทำกิจกรรมร่วมกัน มาพบปะกัน จะได้บ่เหงาค่ะอยู่บ้าน อันนี้ นักเรียนคือกันเด้อค่ะ <laughs> นักเรียน <laughs> โอ้ย <laughs> นักเรียนนักเรียนม่วนบ่จ้ามาเรียนน่ะ อันเฮามีหัวคน โอ้พ่อใหญ่ใดติ <laughs> โอ้เป็นตะมวนนะคุณยายเติม คุณยายเติมกำลังมาอ้าว
เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
เข้าห้องเรียนนั่นเนาะบัดนี้
เด็กชายใดตีหนูมันว่าฉันย่างช้าค่ะ
เด็กชายใดไม่เอาป้ายเลยเด็กชายใดเนี่ย
ตอนหนูเป็นนักเรียนนะ ถ้าหนูมาที่หลังหนูจะอยู่ข้างหลังนะคะ แต่นักเรียนผู้สูงอายุ8นะคะ มาที่หลังขออยู่หน้า
นั่นมันผิดกันอยู่
โอ้ยแม่ใหญ่เป็นแผนกอุ้ยแม่ผอแม่คือคักแต่ว่า เอาพร้อม
ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่เอายื่นแขนออกมากันเร็ว ต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบกโบกโบกบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด
โอ้ย
สวัสดี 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 วันนี้เรามาพบกัน สวัสดี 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 วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี ยอดปรบมือให้กับทั้ง6ท่านค่ะ โอ้ความจำดีเอาปรบมือให้ เอานอนเลยยอมยาลาบอกเร็วเลยเนี่ยมาเร็วๆแล้วเมาลงดู เอาหนึ่งสอง น้องระยองยะลาอยากไปเดินภาษาเนาะเอาปรบมือให้ตั้งหูสิ
สายปวดนี่ไปเหตุการณ์เป็นงานเฝ้าหรือว่าได้ใส่ดอกหลวงพ่อมือเดียวว่าสั่นว่า แม่นบ่โยมเป็นสั่นอยู่ว่า มีผู้ใดเป็นจังซี่ เพราะว่าตื่นเช้าได้งานหลาย คันตื่นสาย
ผมจื่อยินดีไม่มีปัญหา ครับสวัสดีครับผมจื่อยินดีไม่มีปัญหาที่เพื่อนนะ ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตา ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาเอ้า ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตา
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กับช่องมัจฉาพาเพลินค่ะ บ๊ายบาย